トリックオアトリート。はあ、食べ物の敵。さあ、このチャーミーが取るのだ。
ของมันต้องมีโนเอลชามี่ในชุดทีมปาร์ตี้สุดสยองนะครับผมบอกเลยว่าถือว่าเป็นตัวละครที่น่าหามากๆ แล้วมันเป็นตัวละครซีซั่นที่อยู่ในเกมนะครับเรียกได้ว่าระยะยาวเลยนะ เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jetoza Channel กันอีกเช่นเดิมนะครับแน่นอนครับในวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนครับไปเปิดกาชา 1 การันตีหรือว่า 200 ใบนั่นเองนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่า 2 ตัวนี้เนี่ยควรจะมีในเกมอย่างยิ่งนะครับและ 2 ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างครับผมจะพูดคร่าวๆแล้วกันนะครับว่าโนเอลเนี่ยเหมาะกับการ PVP อย่างมากเลยนะครับเพราะว่าโนเอลเนี่ยจะเน้นนะครับเรื่องการลดแต้ม skill SP นะครับหรือว่าลดแต้ม skill ที่จะใช้ท่าไม้ตายนั่นเองนะครับรวมถึงสามารถยั่วยุศัตรูได้นะครับเหมาะกับเอามาใช้ในการต่อสู้ PVP อย่างมากเลยนะแต่นี่มันโชว์ชามี่อยู่นะอ่ะก็คือโนเอลตัวนี้นั่นเองนะ
トリックオアトリート。
นะฮะ Trick or Treat นะฮะบอกได้เลยว่าเป็นช่วงที่ฮาโลวีนเนาะควรจะมาเดือนตุลาแต่มาเดือนกุมภาแทนนั่นเองนะไม่ต้องแปลกใจนะคือจริงๆแล้วก็เกมเรามันเพิ่งเปิดนะครับการที่จะเอาตัวละครมาตาม patch มันก็ควรจะตามนี้อยู่แล้วนะครับผมก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกันมากนะครับซึ่งโนเอลเนี่ยเป็นตัวละครที่ดีมากๆเนาะอย่างที่บอกครับความสามารถคือหลักๆเลยเน้นลง PVP นั่นเองครับต่อมาครับชามี่ตัวนี้เลย
なあなあ、その美味しそうなの私にも送れよ。
ชามี่จะเป็นสาย Attacker นั่นเองครับ โดยชามี่เนี่ยจะเน้น skill ไปที่การติดเผาไหม้ศัตรูนั่นเองครับ แล้วก็น้องเนี่ยจะมี Ultimate Skill นะครับ หรือว่าท่าไม้ตายเนี่ยช่วยในเรื่องของการเผาไหม้ให้แรงขึ้นและยังสามารถ combo กับ skill ที่ 2 ได้อีกด้วยนั่นเองนะครับ ถือว่าใครอยากเล่นสายฟาร์มสายตบบอสหรือว่าสายเผาไหม้ที่สามารถเล่นกับตัวละครในอนาคตได้นะครับ ก็ควรหาตัวนี้ด้วย ส่วนใครที่ไม่ผ่านหอคอย น้องชามี่ถือเป็นหนึ่งตัวละครที่เอามาเล่นนะครับ หอคอยชั้น 100 ได้แบบสบายๆเลยนั่นเองละกันนะครับนี่ก็คือตัวละครทั้ง 2 ตัวนี้นั่นเองนะครับ ส่วนการ์ด skill เนี่ยควรจะมีไหมผมก็แนะนำว่าควรจะต้องมีติดเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็แนะนำว่าให้ไปเติมนะครับผมก็จะเป็น Battle Pass นั่นเองครับ หรือว่าถ้าโชคดีเนี่ยได้ออกมาก็ไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ ตัวเกมนะครับยังมีการแจกโค้ดนะครับ ซึ่งผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปติดตามนะครับผมแฟนเพจนะครับของ Facebook นั่นเองนะครับก็จะมีการแจกโค้ดนะครับเรียกว่าเป็นโค้ดแบบว่าครบรอบหรือว่าเป็นโค้ดของตัวเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับเป็นโค้ดติดตามอ่ะนะครับมีคนติดตามถึง 100,000 แล้วอะไรแบบนี้นะครับก็จะให้โค้ดซึ่งโค้ดทั้งหมดจะเป็นเพชรหมดเลยก็อย่าลืมเข้าไปติดตามนะครับเพื่อที่จะได้โค้ดแบบเรื่อยๆในตัวเว็บเพจนั่นเองนะครับมาเอาล่ะฮะเรามาเริ่มสุ่มกันเลยฮะแต่ว่าผมว่าจะไปซื้อตั๋วก่อนละกันนะครับอีกสัก60 ใบนะฮะไปซื้อให้เป็น200นะฮะเราจะได้แบบว่าชิวๆถูกไหมเราจะได้แบบมีตั๋วสุ่มกันแบบชิวๆนะแน่นอนเราซื้อเลยครับเท่าไหร่นะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้เราซื้อเท่าไหร่60 ใบนะฮะเราซื้อเลยครับ60 ใบนะฮะตามนั้นก็จะได้แบบตึงๆไปเลยแต่ว่าเมื่อกี้เรามีเท่าไหร่นะเราซื้อมาสัก54ป่ะ หรือ56นะ56ละกัน นี่เราซื้อมาเลยครับ เราจะได้เปิดกาชาแบบตรึงๆบอกเลยละกันนะครับว่าเหตุผลที่ผมเปิดเนี่ยไม่ใช่อะไรครับ2ตัวนี้น่ารักมากๆและผมจะเล่นแน่นอนแต่คือประเด็นคือผมเนี่ยไม่ใช่สาย PVP เพราะว่าเราเล่นแบบเรื่อยๆชิวๆหมายความว่าไม่แน่นะผมอาจจะได้2ตัวนี้เสร็จแล้วพอเพราะว่าตู้หน้าเนี่ยไม่อยากจะพูดเลยนะครับน้องๆน่าจะรู้กันอยู่ดีอยู่แล้วนะครับเพราะผมเคยทำคลิปไปแล้วว่ามันคือตัวอะไรจะมาในวันวาเลนไทน์นั่นเองเอาเป็นว่าไม่พูดแล้วกันถือว่าเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่า เอาเป็นว่า ถ้าใครอยากจะรอก็ข้ามตู้นี้ได้นะอันนี้พูดตรงๆแต่คือถ้าคุณแบบขาดความน่ารักอ่ะก็สามารถเอา2ตัวนี้ได้นะครับคือจริงๆแล้วก่อนเปิดแหมกลับไปกลับมาเหลือเกินนะครับคุณจะมีประตูแห่งการพบพานอยู่นะครับก็คือนี่เลยคุณสามารถเลือกตัวละครได้1ตัวครับถ้าอย่างที่บอกครับว่าถ้าคุณจะไม่เปิดตู้นี้เนี่ยนะครับคุณสามารถเลือก2ตัวนี้ตัวไหนก็ได้นะครับซึ่งแน่นอนครับถ้าคุณชอบสาย PVP ให้เล่นไปที่โนเอลเลยนะครับแต่ประเด็นคือคุณจะเล่นโนเอลตัวสีแดงไม่ได้นะครับต่อมาครับถ้าคุณชอบนะครับสาย damage นะครับสายฟาร์มสายแบบเผาไหม้อะไรอย่างนี้นะครับให้คุณเลือกชามี่นะครับแต่ถามว่ามันจะเป็นขนาดนั้นไหมในกรณีที่ผมเล่นเซิร์ฟนอกมานะครับพูดตรงๆนะผมก็มี2ตัวนี้แหละครับแต่ผมก็ไม่ได้เล่นเลยครับอันนี้พูดจริงๆนะสำหรับเราการเป็นสายฟาร์มคือเราเล่นแต่ตัวเดิมๆตัวอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราเนี่ยเก็บทรัพยากรนะครับไปในอนาคตได้อย่างง่ายดายได้เองละกันนะครับผมป้าพูดเยอะเหลือเกินนะครับไปสุ่มกันเลยดีกว่าสำหรับการสุ่มกาชานะครับอัญเชิญ rate up นะครับที่4นั่นเองยังไงใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยส่วนใครที่กำลังดูอยู่นั้นนะครับก็ขอให้โชคดีในการสุ่มตัวละครตู้นี้ได้เช่นกันแล้วกันนะครับผมไปเลย roll แรกนะครับผมหรือว่าการสุ่มครั้งแรกนั่นเองไป ประตูทองมาแต่ไม่ชุดเดรส โอเคนะรู้กันอยู่แล้วครับ Jetoza เปิดประเดิมมานะฮะรุ้งต้องไม่ได้ครับ10 roll แรกไม่รู้เป็นอะไรนะไม่รู้ว่าเป็นแบบว่า rate มันไม่ดีหรือเพราะว่าดวงผมมันดีเกินไปกันแน่ฮะตึงเกิน มา ต่อกันเลยครับ let's go ไปแล้ว10เท่ากับแตกนะครับแต่อันนี้ประตูทองและไม่เดรสอีกแล้วดวงผมนี่มันจะ ไม่รู้จะพูดยังไงนะทุกคนคิดว่าไงอะดูช่องผมมาทุกคนน่าจะรู้นะว่าดวงผมมันเป็นยังไงนะฮะ คือแบบเรียกว่า standard มากๆนะฮะ สุดยอดเลยนะครับ skip ไปเลยรู้กันอยู่แล้วนะ Jetoza นะครับคือจะได้ต้องการันตีเฮ้ยเราจะไม่พูดคำนี้เราจะไม่พูดคำนี้ครับจะได้ต้องการตีผมเชื่อว่าผมจะต้องได้2ตัวก่อนแน่ๆครับแต่ว่าตอนนี้ผมเริ่มคิดแล้วว่าถ้าผมได้มา2ตัวก่อนเนี่ยหรือว่าผมได้การ์ดหรืออะไรเงี้ยผมว่าผมน่าจะพอนะเพราะสุดท้ายแล้วผมได้ตามรอยเซิร์ฟญี่ปุ่นไปเพราะว่าผมว่าผมไม่ได้เล่นอ่ะเพราะไม่ใช่ว่าไม่ได้เล่นเกมนะผมว่าผมไม่ได้เล่น2ตัวนี้อยู่ดีเพราะสุดท้ายแล้วเราจะไปตัวละครในอนาคตที่มันต้องเล่นคู่กันกับ เข้าใจปะมันต้องมีเพชรเอาไว้เก็บในตัวนั้นนั่นเองนะครับซึ่งผมรู้สึกว่าถ้าเราจะเป็นสายฟรีหรือว่าสายดองเพชรอะรอ2ตัวหรือ4ตัวนั้นจะดีกว่านั่นเองนะครับผมอันนี้แล้วแต่เลยนะ โอ้โห เกลือต่อเนื่องเฮ้ยแต่ว่าอันนี้เป็นชุดเดทแต่ผม skip ไปแล้ว โอเคมันก็เกลืออยู่ดีอะนะต่อให้เป็นประตูเงินแต่ก็คือเฮ้ยมันเกินไปปะทุกคนว่ามันเกินไปปะผม30 roll แล้วอะยัง no ลุงอยู่เลยอะเฮ้ยอันนี้ก็เกินไปนะโอ้โห ไม่ต้องสืบครับ rate ตู้นี้ คุณจะเจริญรอยตามผมจริง ๆ อย่างนั้นเหรอเฮ้ยแต่ก็ตัวละครมันน่ารักอะ่ะมันก็ควรจะมีหรือเปล่า นะมันก็ควรจะมีหรือเปล่านะแค่นั้นผมคือเกลือแตกไปแล้ว40 โนลุงเลยนะฮะ SS ตัว SR ก็มาน้อยเอามาผมเชื่อว่าครั้งนี้ต้องได้ครับ ประตูทองและชุดเดสมาแล้วก็ลืมตาตามสูตรแค่นั้นเรามาดูกันแค่ว่ามันจะหลุด rate หรือเปล่าแค่นั้นเลยนะครับได้1ตัว หลุด rate ปะหลุด rate ปะหลุด rate ปะอย่าหลุดเลยนะเอาจริงมันก็จะเจ็บๆหน่อยนะไปบอมบอมคือเรือครับ และ skill card ว่ะขอเป็นใครใครโอเค ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่คือการ์ดออกก่อนตัวละครเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับโดย skill ของชามี่เนี่ยคือมันจะให้ผลเผาไหม้กับศัตรูสร้างความเสียหายต่อเนื่องเป็นเวลา2 turn นะครับซึ่งอันนี้มันให้อยู่แล้ว แล้วก็หากศัตรูได้รับผลของเอฟเฟกต์นะครับภัยฟักทองนั่นเองนะครับจะสร้างสถานะ stun ใส่ศัตรูดังกล่าวเป็นเวลา1 turn นะคือค่อนข้างโหดเลยนะก็คือต้องใช้ท่าไม้ตายก่อนอะไรประมาณนี้นะครับต่อมานะครับ skill ติดตัวที่เราใช้อันนี้นะครับใช้ได้กับทุกตัวเลยที่เป็นสาย attacker นั่นเองครับหากเป้าหมายเนี่ยนะครับโจมตีอยู่กำลังได้รับความเสียหายต่อเนื่องจากการเผาไหม้ซึ่งใช้ได้เยอะเลยนะไม่ว่าจะเป็นฟาน่าอุ้ยพูดได้ไหมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฟาน่าในอนาคตละกันนะครับผมมันก็สามารถใช้ได้นั่นเองนะครับก็มีโอกาส 10% ที่จะให้ผลฟื้นฟูพลังชีวิตกับตัวเองเทียบเท่า 20% ของพลังชีวิตสูงสุดของตัวเองนั่นเองนะครับก็ง่ายๆว่าคือมันได้ฮิวตัวเองในกรณีที่ติดเผาไหม้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่มันก็ดีแค่กับตัวเองถามว่าการ์ดดีไหมผมเฉยๆนะครับไม่ได้ดีขนาดนั้นหมายความว่าเราเล่นแค่ตัวละครก็พอแล้วนั่นเองนะไป skip เลย นะฮะก็ถือว่าไม่ได้เกลือนะแต่ก็รุ่งแรกออกมาเป็นการ์ดก็ถือว่าไม่ได้แย่ครับเพราะสุดท้ายเราก็ได้ทั้งตัวแล้วก็ได้ทั้งการ์ดมันก็จะเล่นง่ายมากขึ้นนั่นเองครับและประตูทองฮะชุดเดรสมาอีกแล้ว อันมาไงอัดอ้าว เอา
Bruh.
เอาคืออะไรอ่ะอันนี้คือเรียกว่าดวงมีแล้วแต่คือกำบังงี้เหรอเฮ้ยเกินไปคนอื่นคือชุดเดรสมาเท่ากับได้ลุงอ่ะแต่ผมชุดเดรสมาประตูทองเท่ากับเกลืออย่างนั้นเหรอโหนะฮะดวงเรานี่มันแบบว่าสุดยอดจริงๆต่อกันเลยครับโอ้ชุดเดรสไม่มาครับประตูทอง เฮ้ย rate มันแย่ขนาดนั้นเลย <laughs> เฮ้ยถามจริง ทุกคนว่าไงวะของผมนี่มันแบบโอ้โห ทุกคลิปของผมนี่คือจะไม่มีคำว่าดวงดีบ้างเลยเหรออันนี้ถามจริงๆจากใจนะเอ้ยแต่ว่าผมได้จิ๊บโซว่ะผมยังไม่ได้นะแล้วก็ได้มาพร้อมการ์ดเฮ้ยอันนี้ก็ถือว่าไม่แย่ฮะถือว่าไม่แย่เพิ่งได้จิ๊บโซนะ เป็นตัวละครตีบอสที่ดีนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัว sup ที่ดีเนาะแต่ว่าต้องเล่นแบบตัวชนะธาตุนั่นเองนะเอาละฮะลืมตารุ้งหนึ่งใบขอสองสองฮึบ ไม่เคยมีดวงอะไรดีๆกับเขาหรอก เอาเลยฮะตัวแรกเป็นการ์ดเขียวครับ และ โอเคเป็นใครครับยังก่อนน่าจะเป็นตัวละครครั้งนี้ผมแบบค่อนข้างมั่นใจ อย่านะอย่านะโอเคได้อยู่ครับได้อยู่ครับได้อยู่ครับ โอเคได้อยู่ครับผมต่อครับ ยังไม่ใช่ก่อนนะครับผมและก็ยังไม่ใช่ไปต่อเรื่อยๆครับผม อย่านะอย่านะ โอเค ไม่ใช่อย่างที่เราคิดนะครับ ยังก่อนตัวละครแน่นอนอันนี้เป็นใครครับดูทิ้งดำไม่ใช่หรอ3ดาวใครอ่ะยังไม่มีนะ โอเคอันนี้ตัวละครแน่นอนครับเป็นใครครับ เฮ้ยใครวะริวเหรอ
素晴らしい絵が描けそう。
แต่ผมก็ยังไม่มีนะแต่คือเรียกว่าหลุด rate ได้ไหมอ่ะ
最高の一。
ก็ได้แหละนะฮะ ID นี้ยังไม่มีก็คือ ID หลักอะไรนะสุ่มไปเรื่อยๆเฮ้ยแต่หลุด rate เหมือนกันนะ rate ดีไหมผมว่าถ้าเทียบใน ID ผมนะไม่รู้ว่ามันเป็น rate ผมหรือว่าเป็น rate เกมนะอันนี้สำหรับผมมองว่าค่อนข้างเกลือนะครับหลุด rate แต่ก็ได้ตัวที่ดีมาใช้นั่นเองครับไม่ได้แย่ครับ โอ้โหชุดเดรสไม่มาเลยนะฮะ เอ้ยได้อยู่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 เท่ากับว่าได้อยู่แปลว่าได้อยู่แปลว่าไม่ได้ <laughs> ยังชอบเลย อย่านะอย่านะอย่าออกหลุด rate นะบางทีเนี่ยตอนนี้ผมเริ่มคิดแล้วว่าถ้าผมได้ตัวละครมา1ตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าอีกตัวหนึ่งผมอาจจะไปเลือกก็ได้นะ ก็คือแบบเราเก็บเพชรตรงนี้หรือว่าเก็บตัวไว้เนี่ยไปสุ่มตัวอนาคตข้างหน้าก็ได้นะ โอ้
私に近づくな。
ยโหหลุด rate ยับเลย โอ้เกิน นี่มันตู้ rate up ตัวอะไรกันแน่ครับพี่ผมถามจริงๆคุณ rate up ถูกตัวหรือเปล่าแปลกๆแล้วนะฮะโอ้โหหลุดยับเลยนะฮะลุงก็แทบจะไม่ค่อยได้ เฮ้ยชุดเดทมาเว้ยผมมั่นใจว่า เกลือ ลุง <laughs> ท้อเลยเจอเลยแบบนี้ท้อเลย โอ้โหเจอเลยแบบนี้ท้อเลยทุกคนเราต้องทำยังไงกับ rate แบบนี้นะฮะการันตีทีไรการันตีทุกทีนะฮะ ไม่ใช่แค่เกมนี้นะทุกเกม <laughs> อ๋อชุดเดทประตูทองก็หมายมาเฮ้ยมันเกินไปเพราะทุกคน เฮ้ย เกิน โอ้ยเจ็บเกินสุ่มทุกตู้เจ็บทุกตู้โอ้เอาละกูเริ่มอุทานแล้วกูเริ่มอุทานแล้วเริ่มแปลกๆแล้ว โอเคครับประตูทองชุดเดรสลืมตาหน่อยขอสองตาเลย สองตามันมีอยู่จริงไหมวะ สองตัว ได้มาหนึ่งครับไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ก็ไม่เคยได้2หรือ3กับใครอย่างคนอื่นเขาเลยนะเฮ้ยได้ฮึบ
真の美しさと強さは
ใครวะชามี่หรอ
しっかりした食事から。
ชามี่ฮะโอเคได้ชามี่แล้วก็ได้การ์ดมาแล้วนะครับหมายความว่า
なあなあ、その美味しそうなの私にもくれよ。
หมายความว่าอะไรครับทุกคน หมายความว่าเราควรจบเพียงเท่านี้เว้ยเพราะว่าผมดูจากสภาพผมแล้วอะผมเกลือมากเลยอะคือถ้าผมเปิด 80 ต่ออะสุดท้ายตัวละครผมไม่น่าจะมี 2 ดาวแน่ๆครับ ผมเลยรู้สึกว่าผมพอดีกว่านะฮะเหลือ 80 ใบไปเปิดตัวละครในตู้หน้าๆดีกว่า เพราะว่าตัวละครพวกนี้มันก็ไม่ได้แบบเป็นตัวละคร end game อะไรขนาดนั้นเนาะอันนี้ผมพูดจริงๆนะ คือตอนแรกอะตั้งใจจะเปิดหนึ่งการตี แต่คือเราก็ต้องดูด้วยว่า เฮ้ย ผลประกอบการที่มันได้มาระหว่างทางเนี่ยมันดีไหมดูดิ ผมได้ชามี่มาได้การ์ดมาโอเคนี่พอหมายความว่า ผมจะเอานะครับตัวโนเอลเนี่ยเป็นกุญแจเปิดเอาแล้วก็จะเติม Battle Pass นะครับเพื่อที่จะเอาการ์ดโนเอลหมายความว่าผมจะมีทั้งตัวละครทั้ง 2 ตัวได้ แบบไม่ยากเลยนั่นเองนะครับก็ได้ทั้งตัวแล้วก็การ์ดแค่นั้นคือพอแล้วนะครับผมส่วนดาวเนี่ยมันไปขึ้นทีหลังได้แค่เราไล่ตีบอสโกเลมอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะมีแบบการเพิ่มดาวตัวละครนะครับแล้วก็การเพิ่มดาวการ์ดเข้ามาก็คือเล่นกิจกรรมในอนาคตหมายความว่าถ้าตัวนี้มันเก่งในอนาคตจริงๆอ่ะการเพิ่มดาวตัวละครมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดไงเข้าใจปะนะครับเราไปเอาตัวละครที่มันสุดหรือว่าตัวละคร limited ในตู้หน้าดีกว่านั่นเองนะครับผมซึ่งมันก็ limited กว่าด้วยนะครับแล้วก็ รอดูแล้วกันนะครับวันเลนไทน์นี้ผมไม่ได้บอกนะเป็นตัวอะไรนะครับก็ไม่ได้ leak นะเราก็แค่เกรงรอเอาไว้นั่นเองนะครับว่ามันจะเป็นตัวอะไรนั่นเองนะครับแต่ข่าวสารต่างๆเคยทำไปแล้วนะครับก็ลองไปดูย้อนหลังได้แล้วกันนะครับส่วนวันนี้นะฮะกาชาสำหรับผมถือว่าโคตรเกลือครับแต่ว่าสุ่มกาชาทีไรมันก็เกลือตลอดนะซึ่งแน่นอนครับอย่างที่บอกไปอยากจะสุ่มถึงการตีแต่ว่าไม่เอาแล้วนะเพราะว่า rate มันไม่สมดุลนะถ้า rate มันดีผมอยากจะไปต่อจริงๆนะครับผมก็เลยคิดว่านี่เลยนะกุญแจเรามาเปิดโนเอลครับแล้วก็ไล่ทำ quest ไปด้วยนั่นนี่ครับและต่อมาก็เราจะเติม Battle Pass นะครับเพื่อที่เราจะเอานะครับเป็นตั๋วของโนเอลมานั่นเองนะครับซึ่งตั๋วโนเอลเนี่ยจะให้นะครับเป็นผล debuff ลดพลังโจมตีเวท3นะครับกับศัตรู2 turn ครึ่งอันนี้มันมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะให้ผลโยยูซึ่งมันให้อยู่แล้วและอันนี้ครับจะมีการปิดกั้นนะครับการฟื้นฟูพลังชีวิตกับศัตรูเป็นเวลา2 turn ซึ่งอันนี้ถ้ามีการ์ดโนเอลมันก็จะช่วยในเรื่องตรงนี้ไปได้เลยนะครับต่อมาก็ถ้าโนเอลใช้หรือว่าตัวสาย debuff ใช้เนี่ยเมื่อได้รับความเสียหายนะครับมีโอกาส 20% ที่จะให้ผล debuff นะครับ SP -1 กับศัตรูทั้งหมดนั่นเองแล้วก็ถ้าการ์ดยิ่งสูงขึ้นไปเนี่ยมันจะมีโอกาสติดมากยิ่งขึ้นซึ่งเอาจริงนะสำหรับผมเนี่ยการ์ดโนเอลถือเป็นการ์ดที่ดีมากๆแล้วก็ควรเป็นการ์ดที่เอาไว้ใส่กับตัวละครสาย debuff ต่างๆนะครับเพราะว่าพอเอาไปใส่ใน PVP ได้เนี่ยมันโกงมากนะแล้วพอระยะเวลาคุณเยอะแล้วพอคุณโดนลดโจมตีไปเนี่ยฝั่งตรงข้ามนะครับมันจะโดนนะครับ SP -1 ทำให้ฝั่งตรงข้ามนั้นใช้ท่าไม่ตายแล้วก็เล่นยากมากยิ่งขึ้นครับโนเอลถึงเป็นตัวละครที่โคตรจะ meta นั่นเองครับส่วนการ์ดนี่คือ meta อยู่แล้วแล้วตัวละครมันเนี่ย meta ด้วยยิ่งเล่นโนเอลกับโตโร่เข้าไปนะผมบอกได้เลยว่าเก่งมากๆแต่ย้ำนะครับว่าโนเอลตัวละครแค่ PVP เท่านั้นนะครับถ้าเล่นในโหมดอื่นคือมันจะง่อยแบบกากมากๆเลยนะครับแต่ว่าชามี่เนี่ยมันไปได้ทั้ง PVP แล้วก็ไปได้ทั้งธรรมดาแต่มันเป็นตัวละครกลางๆไงซึ่งในอนาคตก็จะมีเมเลโอเลนาอุ๊ยเราพูดไปแล้ว นะครับมันก็จะมีตัวละครตัวนั้นอยู่นะครับที่จะเป็นเผาไหม้แล้วก็ยั่วยุได้ด้วยอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็แน่นอนมันก็จะ damage ดีกว่านะครับเป็นตัวเผาไหม้แล้วก็เป็น damage ได้ด้วยอะไรแบบนี้แต่ตัวนั้นเป็นตัวโล่นะก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับ2ตัวละครก็แนะนำว่าให้หามานะครับมันจะได้แบบดีต่อใจใน ID ของคุณนั่นเองละกันนะครับยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับเข้าไปกดไลค์แฟนเพจนะครับผมของ Black Clover Mobile นะครับเพื่อที่คุณจะได้รับโค้ดต่างๆนะครับเพราะว่าคุณจะได้มีเพชรในการเปิดกาชาได้แบบไม่ขาดสายนั่นเองแล้วก็ของแจกเนี่ยมีเยอะนะครับรวมถึงกิจกรรมต่างๆในเกมนะครับบอกเลยว่าโคตรคุ้มโคตรโหดโคตรอันตรายครับนี่กิจกรรมก็เข้ามาไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารนะครับให้คนให้ของอะไรเงี้ยอย่างเช่นเราทำอาหารมาแล้วก็ให้ยามีนะครับเราสามารถได้รับของตรงนี้ทั้งหมดเลยนะทุกตัวเลยก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับแล้วก็ไปตามหาวัตถุดิบโดยการทำ quest ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการใช้พลังงานใช้ตั๋วความทรงจำนะครับอื่นๆอีกมากมายนะสายสัมพันธ์สุดเดือดอะไรอย่างนี้นะครับก็คือนั่นแหละ ผมสุ่มไปแล้ว120ไงแต่ว่าถ้าผมจะเอาถึง300เนี่ยเฮ้ยจริงๆมันก็น่าสนใจนะอันนี้คือเขาเอามาล่อหรือเปล่าวะเนี่ยอันนี้ก็ตั๋วเลือกหน้า skill หรออันนี้120เฮ้ยผม120พอดีเลยว่ะนะฮะผม120พอดีเลยอันนี้คืออะไรอ่ะเอ้ยลองรับดูหน่อยดิ ลองรับหน่อยดิเอ้ยได้อยู่แล้วก็50เฮ้ยมันควรสุ่มนะคือมันมีของมาล่ออ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะตั๋วเลือกจอมเวท SSR หรอเฮ้ยคุ้มนะเนี่ยเปิด200ได้การ์ด SSR 1ใบแต่ว่ามันก็เป็นใบที่เฮ้ยโหมียามีฟ้าโอ้โหมีโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วตัวละครน่ะ ดูดิ ดูตัวละครหน่อยดิเฮ้ยเอาเรื่องฮะฟาน่าวิตโตไลอาด้วยนี่เต็มเลยครับเคียโตะคาโฮโนะโอ้โหทุกคนต้องสุ่มแล้วว้าวอย่างนี้นะฮะใครที่กอคลิปหรือจบคลิปตอนผมสุ่มกาชาแล้วผมเสียใจด้วยจริงๆนะครับผมเพิ่งมาเห็นจริงๆครับโอ้โหสุ่มกาชาถึง300นะครับและในนี้100ได้ถ้า250 บาทนี้ได้เลยเนี่ย สามารถสุ่มรับหินปลุกเสกเหรอสุ่มรับหินปลุกเสก1อันอันนี้เป็นระดับ LR เท่าไหร่อ่ะ20 อันเหรอเฮ้ยสุ่มโคตรดีนะฮะมีอะไรบ้างในนี้อย่างที่เราต้องการนะครับเป็น MATK แต่ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่ามี MATK เปอร์เซ็นต์ด้วย Attack เปอร์เซ็นต์โล่เปอร์เซ็นต์เลือดเปอร์เซ็นต์ อัตรา cri เปอร์เซ็นต์โอ้ยของมันดีเกินไปหรือเปล่า ของมันดีเกินไปหรือเปล่าทุกคนนะฮะเรียกว่าเป็นตู้ดักได้ไหมอ่ะและนี่คือสามารถเลือกรับเครื่องประดับ LR ได้1ชิ้นจากหีบนะครับเครื่องประดับ LR 1ชิ้นด้วยถ้าสุ่ม300นะฮะเรามาดูซิว่ามีสาย damage ไหมมี cri def cri def cri def นะฮะแต่ไม่มีเป็น damage นะมีป่ะ มีป่ะไม่มีนะฮะไม่มีเป็น damage เนาะไม่มีแบบกายภาพแล้วก็เวทนะครับไม่มีเลยแต่ว่าเฮ้ยคุณแค่สุ่ม300คุณก็ได้แล้วว่ะทุกคนนะครับผมอาจจะมี part 2ก็ได้นะครับยังไงใครกดไลค์นะครับก็ ตามนั้นนะครับ ถ้าไลค์ถึงสัก 200 ละกันนะครับผมเอาไลค์ถึง 200 ยอดวิวขอ 10,000 ละกันนะครับผมถ้าคุณดูถึงนะครับ เราจะมาต่อสุ่ม part 2 นั่นเอง แต่ว่าถ้าไม่ถึงนะครับก็ไม่เป็นไรครับเอาเท่านี้ก็ได้ไม่มีปัญหาไม่เป็นไรครับ เราก็ คนสนับสนุนกันมาเท่านี้เสียใจนะครับป่ะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากแล้วกันนะครับ ก็ยังไงก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ บอกเลยว่าของแจกเนี่ยคุ้มมากๆเลยนะครับใครที่ไม่มีของ LR หรืออะไรเงี้ยคือโอ้โห พูดไม่ออกอ่ะ คือเฮ้ยเกมแจกเยอะนะ ตอนนี้คือแจกเยอะมากเลยครับ ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปเล่นเนื้อเรื่องกันด้วยแล้วกันนะครับไปอย่างนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับ ขอให้ rate กาชาเป็น rate ที่ดีแล้วกันนะครับ สุ่มจนจบก็ขอให้ได้ของดีๆ เข้าไปเช่นกันนะครับ ผมขอตัวไปเล่นเนื้อเรื่องก่อนแล้วกันนะครับผม วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
To hear. So I promise I'll be on the way. Cry out, falling to things that left behind. In the shadows of you are standing the edge. Time rush again is my share. It never.